ปั๊มแท็ก
อะไรนะ อ๋อเขาเจ้าหน้าที่เขามาแล้วมั้งเจ้าหน้าที่มา
กระเป๋า
บอกเขาเหรอ
แล้วคุณบอกเขาอีกทีก็ได้
กระเป๋าล่าง
เขาให้เข้าหรือเปล่าช่วงนั้น
พี่นี่คนที่ปั่น
เฮ้
บี เอ็ม เอ็กซ์ เขาต้อง
สวนวารีภิรมย์นะคะ โฟกัสพี่วิว
นี่คนที่ปั่น บี เอ็ม เอ็กซ์ เขาต้องใส่แขนยาวแล้วก็
อ๋อ โอ้โหเหรอ ทำไมอ่ะ
แต่ว่าตอนแต่ว่าตอนปั่น
จะได้เวลาล้มจะได้
แต่ว่าไม่ไม่หมายถึงแต่ตอนปั่นก็ค่อยเอา
ทึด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  <laughs> เดี๋ยวนะมองไม่เห็นอีกแล้วเดี๋ยว มองไม่เห็นแสง มองไม่เห็น มองไม่เห็นแสง โอเค วันนี้เราอยู่ที่สวนวารีภิรมย์นะคะ กรุงเทพมหานคร เขตคลองสามวา มาปั่นจักรยานกันจ้า นี่วันนี้เราเจอสมาชิก ป้าวันนี้มีนักปั่น
ชวนชวนเขาไปดูดิ
นักปั่นจาก
ชวนยังไงนะเขาเรียกว่า อาร์ ทูซี
เอ่อ
บี เอ็ม ปั๊มแท็ก
ค่ะ เผื่อ เผื่อจะเข้าไปเขาเรียกไปดูเนาะ ไปดู <laughs> แต่ว่า BMX
เผื่อเผื่อเขาอยากไปดู
เข้าไปปั่นได้แค่รอบเล็กเลยครับเพราะรอบใหญ่
ค่ะ
ก่อสร้างเริ่มงานแล้ว
อ๋อครับผม
อ๋อ
ชอบอะไรตรงไหน
อ๋อ รอบเล็กตรงทางนั้นแน่เลย ทางเดินอ่ะ อ๋อ ไม่น่าล่ะถึงเร็ว
เขาก่อสร้างอะไรกันอ่ะ
แสดงว่าเขาปรับปรุง
โอ้สบาย ไม่ปั่นแบบไอ้รองเท้าผ้าใบหนัง
เย้ โฟกัส โฟกัสอยู่ไหนเนี่ย โฟกัสอยู่ไหนเนี่ย วันนี้โฟกัสไม่ได้มาด้วยเสือหมอบนะคะ วันนี้โฟกัสไม่ได้หมอบนะคะ โฟกัสนั่งหลังตรงเลยค่ะ <laughs> เรียบร้อยค่ะ เพราะว่าโฟกัสปั่น BMX นะคะ
ชอบจักรยาน BMX มากเลยมันไม่มีเกียร์
ใช่ เอฟ เอ็ม อ่ะไม่ใช่ เอ็ม เอ็ม อ่ะ <laughs> BMX มันจะดูแบบ
มันไม่มีเกียร์
เขาเรียกว่าไงนะคล่องแคล่วนะคล่องแคล่ว
ไม่มันไม่มีเกียร์อ่านค่ะ
แล้วมันก็ไม่มีเกียร์ใช่ ไม่ต้องปรับเกียร์ ไม่ต้องคอยปรับเกียร์
จะเพิ่มความเร็วก็เร่งที่เราเอง
เออ เล่นที่ขาเราเอง
แต่จะเหนื่อยกว่านะ
ถูก จะได้ออกกำลังกายเยอะเลย โอ้ไม่ได้เอาเสือหมอบมาปั่นที่
นานอยู่เกินแล้ว
สวนวารีภิรมย์นะคะ นานมากนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะอีกอัน
ตั้งแต่ตอนนั้นเลยดิ
หาอีกชื่อหนึ่งค่ะนะ
ตั้งแต่ตอนที่ ตอนตั้งแต่ตอนที่ครูออมมา
เออใช่ใช่
ก็ไม่ได้มาอีกเลย
บึงมะขามเทศ เออ ใช่ลืม ลืมชื่อ
ฮะ
บึงมะขามเทศ
ที่นี่เหรอ
ใช่
อ๋อแล้วหยุด
ทีนี้ชื่อทางการไงของ
แล้วดูหลวงบอลอ่ะ
บึงหนองบอนก็ที่นู่นที่ประเวศ
เอ้า ก็รู้ว่าที่นี่มีหลวงบอล
คนละที่ <laughs> ใช่ คนละที่นะคะ วันนี้ก็เอามาสี่คันเหมือนเดิม แต่ว่ามีเสือหมอบสองคัน ของพี่วิว แล้วก็ของแม่ แล้วก็ แล้วก็อะไรนะ ของโฟกัส BMX พ่อก็ปั่น BMX เขาทำอะไรเอ่ย
เขาบอกเขาบอกสร้าง
อ๋อเหรอสงสัยเขากำลังปรับปรุงเนาะช่วงนี้
ให้มาทำงาน
ปรับปรุงไปเรื่อยๆเนาะดีจัง การปรับปรุงอยู่เรื่อยๆ ดีงามดีงาม แสดงว่ามีการพัฒนา มีการพัฒนา อ๋อทำถนนแน่เลย ซ่อมถนน ไหนจะซ่อมถนน
อ๋อเลยเอาไปตะแคงไงที่บ้านเขา
ว้าวระวังถอยรถ <laughs> สงสัยเขาจะให้วิ่งแค่ตรงรอบเนี่ย ตรงนั้นเขากั้นแน่เลย โอ้ยอย่างนี้สนาม อันนั้นก็เข้าไม่ได้อะสิ
เหรอ
BMX อ่ะ ไม่น่าล่ะตรงนั้นเขาถึงเร็ว ปรับปรุงพอดีเนาะ
แต่เขาไม่ได้ปรับเปลี่ยนเรียนเองอยู่น่าจะเข้าได้มั้ง
ฮะ ไม่รู้เขาปรับปรุงอะไรบ้าง เดี๋ยวรอดูสิ ถามคุณพี่เจ้าหน้าที่ว่าไงบ้าง ค่ะ
ไปแค่สนาม BMX เดี๋ยวย้อนกลับมา
อ๋อ เขาทำอยู่ใช่ไหมอ๋อ
เออเขาทำทำทำทางอยู่ครับ
ขวางรถมันขวางถนนอยู่แล้วล่ะ
อ๋อ มีรถขวางถนน โอเค งั้น งั้นเราก็ไปแล้วเราก็สวนออกทางนี้เหมือนเดิม เออ อ๋อ รอบมันก็เลยสั้นลงไง
สั้นลง
อ๋อเขากำลังทำตรงนั้นเลยไง นั่นน่ะ
สั้นลงเยอะ
อ๋อ มีรถ อันนี้ไง แสดงว่ากำลังปรับปรุงเนาะ ดีจัง แต่เขามีวอลตลอดนะ บอกว่าประกาศประกาศ
เข้าได้เนี่ย
ประกาศ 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 เส้นทางที่แบบ โอ้นั่นไง ตรงนั้นมีรถเจ้าหน้าที่เต็มเลย อ๋อ นี่ไง ใช่ เก้าโมงอีกแล้วจำได้ปะ
ครับ ครับเก้าโมงถึงเก้าโมงครับ
อ๋อ อ้าวแล้วคราวที่แล้วแสดงว่าเรามาก่อน
มาก่อนมาก่อนก่อนเข้ามามาเร็วหน่อย
อ๋อก่อนเก้าโมง
ก่อนเก้าโมงแล้วครับ
ครับตามเวลานะครับ
อ๋อ เออ ลืมอีกแล้ว <laughs> อ๋อ
เข้าเข้าไปตรงนี้เนี่ยตรงที่เราสอบอยู่เนี่ย
สนามเล็กเหรอฮะ
ตรงกลวยอ่าสนามเด็ก
ได้ครับได้
ไปไปขี่เล่นเฉยๆพาเด็กผมพามา
ได้ได้ครับไม่เป็นไร
ลืม
ไป
เดี๋ยวต้องจำไว้นะว่า
อ่า
ก็มาเวลาเนี้ยครับ
ตรงช่วงสนาม
ครับ
สนามเล็กนะครับ
อ่าสนาม BMX นะคะจะเปิด
ครับครับไม่ไม่ไปข้างในครับแค่แค่สนามตรงเนี้ยสนามกลวยครับ
จะเปิดหกโมงถึงเก้าโมงแล้วก็รอบเย็น
ไปขี่สนามตรง ที่เขาวอร์มไป
รอบเย็นสามโมงถึงหกโมงเย็น
เนี่ยสนามเล็กไป
ครับขอบคุณครับ
คือช่วงนี้ก็ตามเวลานี้เนาะแต่ว่ายังแต่ยังเปิดให้เข้าได้แต่ว่าตามเวลาเหมือนเดิมเนาะอ๋อค่ะ
ครับผม ครับ ครับผม
เผื่อว่ามันเขาจะถามว่าสนามปิดไหมอะไรอย่างนี้
อ๋อตอนติดก็จะประกาศเลยครับติดประกาศนะครับ
อ๋อค่ะค่ะ เพราะว่าดูในเฟซไม่เห็น ก็เลยไม่แน่ใจว่า
ก็ตามเวลานะครับเข้า
ค่ะ
หกโมงเก้าโมงสิบห้าสิบแปด
อ๋อ ค่ะได้
ครับผม
เนี่ยครับ
ค่ะ
ครับเชิญครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ โอ้โห อ๋อ เราไปไม่ได้ เพราะว่ารถเราไม่เหมาะสมกับการลุยนะคะ จักรยานของเรามันเหมาะแค่ปั่นทางเรียบนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราก็จะจอดรถไว้ตรงนี้
ผ่านด่าน
ผ่านด่านอีกแล้วพี่มิว
ผ่านด่านเหมือนเดิม
กัดมาได้ไหมไม่ได้ติดหญ้า
ฮะ อ๋อเหรอ
ถ้ายืนปั่นอ่ะ ถ้ายืนปั่นออกมาได้
ขี่เล่นกันตรงนี้ไป
เอช
พิงไว้นักพิงนัก
เอชเอช
อืมนั่นแหละทำพิงไว้ คุยไปพิงต้นนุช เอาประแจมาด้วยฟิว
<laughs> โฟกัสได้ไหมอะ ผ่านด่านสิบแปดอรหันต์
มาก่อนลูก เดี๋ยวใช้วิธีขี่ข้างๆก็ได้ตรงไหนที่มันน่ากลัวก็ขี่ข้างๆ ขึ้นเนินอะไรเงี้ย
<laughs>
เอาหลักอานพิงไว้ฟิว